สนใจรับสูตรสล็อตติดต่อมาได้ที่ LINE @BG656 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Bet Gamer กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นสล็อตเกม PiggyGold วันนี้เราจะมาเล่นเกม PiggyGold กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า วันนี้ผมจะได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมก็เปิดสูตรเหมือนเดิมนะครับ ทุนผมมีอยู่ 296 บาทนะครับ ผมจะเริ่ม bet ที่ น่ารักน่ารักก่อน 2 บาทนะครับผม มาดูกัน อย่าลืมนะครับ ใครอยากได้สูตรที่เราใช้อยู่นะครับผม ติดต่อมาได้ที่ LINE @BG656 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ มีทีมงานตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมง มาดูกันครับว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ทุนเหลืออยู่ที่ 282 บาท เราเอาแค่ประทัดให้ตรงนะครับ ตอนนี้หวังแค่ประทัดก่อนนะครับ พวกตัวอื่นนี่คืออย่าเพิ่งไปหวังมันนะครับ เกมนี้ก็จะมี Y นะครับ ก็จะคูณไปเรื่อยๆนะครับ ตามตัวข้างบนนะครับผม ถ้าเข้าก็ได้กันค่อนข้างเยอะนะครับ ไปกันต่อ 6 บาทครับ ตอนนี้ ผมเพิ่มเบ็ดมาที่ 4 บาทนะครับผม เราจะปรับเบ็ดขึ้นลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไม่เข้านะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bet Gamer ด้วยนะครับ หากอยากเห็นเราเล่นเกมไหนนะครับ Comment ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม เราจะเอามาเล่นให้ดูนะครับผม ตอนนี้ก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ยังอยู่ที่เบ็ดที่ 4 บาทนะครับผม 12 บาทครับ ตอนนี้ได้รางวัลเข้ามา เกมนี้เล่นง่ายๆนะครับ ก็เรียงให้มันตรงกันนะครับ เหรียญเข้าไหม ไม่เข้านะครับ ประทัดอยู่ตรงกลางทั้ง2อันเลย เกมนี้กราฟิกน่ารักนะครับ มีหมูตัวนั้นอ้วนยืนอยู่หน้าประตูอยู่ตัวหนึ่งนะครับผม 12 บาท ไปกันต่อครับ 12 บาทอีกแล้ว 12 บาทติดกัน 3-4 ครั้งเลยนะครับ นะ ได้แค่3 ครั้ง เข้ากันมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ เปิดให้มันรู้ครับว่าสูตรที่เราใช้อยู่มันแน่นอนขนาดไหนนะครับ สูตรเกมนี้ตอนผมเข้าก็ประมาณ 80-90% เลยนะ มีโอกาสได้ค่อนข้างสูงนะครับ จะพึ่งแต่สูตรก็ไม่ได้นะ อยู่ที่ฝีมือเราเล่นด้วยนะครับผม ไปอีก2 บาท ตอนนี้ยังตามทุนอยู่นะครับ ไปกันยาวๆครับผม ตอนนี้เหลือที่260กว่าบาทนะครับ ได้12 บาท ยังอื่นไม่เข้าเลยวะ มาปรับเบ็ดลงก่อนนะครับ เสียดายตังค์ ทีเนี้ยเข้า ปะโถ6 บาทมาอีกแล้ว ไปที่4 บาท ไปกันต่อครับ รางวัลก้อนโตเข้าครับ ได้คูณ10เป็น40 บาทนะครับผม ได้ Y มาตัวหนึ่ง นะครับ ไปต่อได้รางวัลก้อนโตแล้วครับ คูณ10ไปอีกทีหนึ่ง40 บาทนะครับ ตอนนี้กลับมาที่298 บาท ตอนนี้มีอยู่ที่338 บาทนะครับ ได้กำไรมาแล้วครับนิดนึง20 บาท นะครับ ผมปรับเบ็ดลงมาแล้วก็หมุนทิ้งไปเรื่อยๆนะครับ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ไปกันต่อครับ6 บาท ปรับไปที่6 บาทนะครับ ไปต่อ18 บาท มาดูกันนะครับว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนกันเท่าไหร่นะครับผม อย่าลืมนะครับใครสนใจอยากรับสูตรนะครับ LINE @BG656 นะครับผม อย่าลืมบอกไว้ว่ามาจากช่อง Bet Gamer นะครับ แล้ววันก้อนโตครับ น่าจะได้ประมาณ600ป่ะ เพราะมันได้ Y คูณมาด้วยนะครับ เท่าไหร่รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ครับ200มาแล้ว300 400 500 600ครับ ได้มาที่600 บาท โอเคครับก็พอได้ค่าข้าวครับผม นะฮะก็พอแล้วนะครับขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามครับผม ขอบคุณมากครับ ฝากกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bet Gamer ด้วยนะครับและหากใครสนใจอย่าลืมติดต่อมาที่ Line @BG656